แม่เกิล คำหรือพยางค์ที่มีวอแหวนเป็นตัวสะกด จะมีพยัญชนะต้นประสมกับสระและวอแหวนที่เป็นตัวสะกด ฝึกอ่านคำในแม่เกิล กาว พยัญชนะต้นก็คือกอไก่ ประสมกับสระอา และวอแหวน อ่านว่า กอ อาวอ กาว สาว สอเสือเป็นพยัญชนะต้นประสมกับสระอา และวอแหวน อ่านว่า สอ อาวอ สาว หิว หอหีบเป็นพยัญชนะต้น ประสมกับสระอิ และวอแหวนเป็นตัวสะกด อ่านว่า หออิวอ หิว ฝึกอ่านคำในแม่เกิล ดาว ขาว ยาว เขียว เดียว นิ้ว หิ้ว คิ้ว